เขาก็ได้ทิ้งคำขอสุดท้ายไว้ในหนังสือของเขาว่า ผู้อ่านเขาขอให้เราจดจำภาพนี้ไว้ให้ดี และถ้าหากวันใดวันหนึ่ง เราได้เดินทางไปยังทะเลทรายในแอฟริกา และได้พบเจอกับสถานที่แห่งนี้ เขาขอร้องว่าอย่ารีบร้อนจากไปนัก ได้โปรดอยู่ตรงนั้นสักครู่ ใต้ดวงดาวพอดี ถ้าหากมีเด็กชายตัวเล็กๆเดินมาหาคุณ ถ้าเขาหัวเราะ ถ้าเขามีเรือนผมสีทอง ถ้าเขาไม่ยอมตอบคำถามของคุณ คุณก็จะรู้ได้ทันทีว่าเขาเป็นใคร ถ้าเช่นนั้นได้โปรดเมตตาผมด้วย อย่าทิ้งให้ผมต้องจมอยู่กับความเศร้าไปอีกนาน ได้โปรดรีบเขียนจดหมายมาบอกผมว่าเขากลับมาแล้ว และหนังสือเจ้าชายน้อยก็ได้จบลงตรงนี้ พร้อมกับคำถามและคำเชิญชวน คำเชิญชวนที่ชวนให้พวกเราแหงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน และคำถามที่พวกเราจะต้องตอบกับตัวเองให้ได้ว่า พวกเราเห็นไหม พวกเราเห็นเจ้าชายน้อยไหม พวกเราเห็นดอกไม้นั่นไหม เพราะต้องไม่ลืมว่าสิ่งสำคัญไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา แต่มองเห็นได้ด้วยหัวใจ